สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายนนะราคาของทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะหลังจากที่ มีข่าวเรื่อง การยิงปะทะที่อิสราเอลนะครับก็ ส่งผลให้เกิดความไม่น่ากังวลนะครับโทษทีครับ น่ากังวลอีกครั้งหนึ่งทำให้สินทรัพย์ปลอดภัยก็ปรับตัวขึ้นนะครับสินทรัพย์เสี่ยงแบบ Crypto ปรับตัวลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาพระยะสั้นก็มองว่า อาจจะเป็นดอยใหม่นะแต่ จริงๆภาพใหญ่ภาพระยะกลางจะลุ้นไปต่อนะตามมุมมองกับสถานการณ์ที่เราสืบกันมานะครับส่วน Crypto ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับก็เช่นเคยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยในส่วนของแผนทองคำที่เราคุยอันนี้เป็นแผนเมื่อวันศุกร์นะไม่ใช่แผนในไลฟ์วันอาทิตย์นะราคาก็ลงมาทดสอบโซนนะที่ให้ไว้นะใครที่ได้ซื้อมา ก็ถือว่าน่าจะได้อยู่นะกรอบนี้นะครับก็ถือว่าพอได้นะครับแต่แผนเมื่อวันศุกร์รู้สึกว่าเราจะเล่น ความเป็นนอนนะผมจำไม่ได้ว่า น่าจะอยู่ตรงท่อนนี้แหละ ที่มองว่าอาจจะเป็นการเด้งแล้วลงมาอีกขานึงที่ผมบอกว่าถ้ามีแท่งกลับตัวเนี่ยให้ซื้อ นะครับแต่จะได้คิดว่า A เนี่ย1 2 3 4อาจจะลงเส้นที่5ปรากฏว่ามันเล่นแค่3ขาแล้วมันก็ขึ้นไปเลยนะครับลองไปย้อนดูคลิปของ ดูไลฟ์ของวันอาทิตย์ได้ นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของตัว Bitcoin หรือว่า BTC แผนของเราในกลุ่มเมื่อวานก็ถือว่า พอได้อยู่นะเราเล่นจังหวะ buy ตรงนี้ครับมองว่าตรงเนี้ย อาจจะมีโอกาสดีขึ้นได้นะแต่ยังไม่รู้ว่าจริงๆอาจจะคาดหวังมันไปตรงนู้นเลยแต่มันไปไม่ถึง เมื่อกลับตัวลงมาก็ใครที่ตั้ง SL ก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยแต่ใครที่ตั้ง TP ไว้ก็อาจจะได้เล่นสั้นๆตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร sell ซ้ำลงมาหรือ short ซ้ำลงมาก็ อาจจะได้ short นี้นะครับอันนี้ก็ถือว่า พอได้อยู่ทีนี้ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอัปเดตแผนเพิ่มเติมนะครับ เราจะมีในส่วนของตัว ลิงก์เปิดบัญชีนะครับสำหรับใครที่สนใจ อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเลื่อนมาที่ด้านล่างตรงนี้นะกดคำว่าเพิ่มเติม จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มขึ้นมานะใครอยากเข้ากลุ่ม ไว้พูดคุยแผนนะเลื่อนลงมานะจะมีในส่วนของตัว รับข้อมูลข่าวสารการตลาดแล้วก็วิเคราะห์ ได้ทันทีตรงนี้คือ add ไลน์มาที่ @peachcrypto นะ PACHCRYPTO นะครับมีแอดนำหน้าด้วยในส่วนของใครที่สนใจอยากจะลองเทรดทองคำ Crypto หุ้นอเมริกานะครับครบเลยก็เปิดบัญชีกับทาง Exness ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วถ้าเกิดว่า ใครที่มีบัญชีอยู่แล้วอยากจะได้ตัว rebate เงินคืนเพิ่มเติมนะ Standard ก็คือ 0.72 Pro Zero ก็คือ 0.5625 ถ้าเกิดว่าอยากได้นะอันนี้เป็น spread ของตัวทองคำ นะครับส่วนใครที่อยากได้ตรงนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับถ้าเกิดว่าอยากได้แผนก็ทักด้านล่างส่วนใครที่อยากเทรด Crypto อย่างเดียวนะครับและอยากได้มุมมองการเทรดก็สามารถสมัครเปิดบัญชีกับทาง Binance แล้วก็ Bitkub ได้ นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของตัว ทองคำนะครับ ทองคำ ไบแนนเริ่มฟื้นละ อันนี้ดูทองคำก่อน ตัวทองคำนะครับภาพของ Time Frame Month <coughs> ขอไปครับ เราจะใช้กราฟของโอนนะ ตรงนี้เดี๋ยวลบออก ภาพใน Time Frame Month เนี่ย เรายังตามมุมมองเดิมนะก็คือ เราตามเป็นเคสอะไรครับเรามองว่าตัวนี้คือ segment ที่1 segment ที่2 segment ที่3ถูกไหม ใน segment ที่3เนี่ยก็จะมีชุดคลื่นย่อของเขาคือดีกรีสีฟ้าคือ A B C X A ตอนเนี้ย สิ่งที่เราตามกันอยู่จำได้ไหมในเคสที่เราบอกว่าเป็นขา A เนี่ย มันแยกออกมาเป็น2อย่างจำได้ไหมเราบอกว่ามีเคสที่เป็น C ขึ้นต่อ5ผมบอกว่าประมาณ 1-2 สัปดาห์มุมมองเนี้ยควรขึ้นไปให้จบซึ่งมุมมองเนี้ยตอนเนี้ยเริ่มเห็นแล้วเพราะว่าราคาแรงซื้อเริ่มมาส่วนมุมมองที่เป็น B ที่จะขึ้นขา C มุมมองเนี้ยน้ำหนักเริ่มน้อยลงเพราะว่า สัญญาณการลงมันเริ่มมีน้อยลงนะแต่ถ้าเกิดว่าปลายเดือนเกิดมีแรงขายขึ้นมาเนี่ยไอ้มุมมอง B ที่พัก C เนี่ย ก็อาจจะมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นมันจะต่างกันแค่ถ้า B อาจจะพักประมาณนี้ก็ได้พักประมาณนี้นี่คือ B แล้ว ขึ้นนอนอีกชุดหนึ่ง A B C X A B C แต่ขา 5 มันคือโครงสร้างย่อยของชุดนี้ที่ยังไม่จบ นะครับตอนนี้ส่วนตัวไปตามของขา 5 ก่อนครับซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็นขึ้น 5 หรือเป็นนอนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้จุดเริ่มต้นของชุดนี้เรามองที่ 2583 จนถึงไฮที่ประมาณ 3,500 เราไปดูโครงสร้างด้านในครับ Time Frame Week มาดู Time Frame Week นะโครงสร้างด้านในครับที่เรามองว่าเป็นขา 5 จุดเริ่มต้นของเขาถ้าเกิดจำได้ใครจำได้เราคุยกันตอนนี้เป็น segment ที่ 1 segment ที่ 2 segment ที่ 3 segment ที่ 4เนี่ย4ก็คือจุดเริ่มต้นคือ low นี้ 3,120 เป็นจุดเริ่มต้นของขา 4 ตอนนี้ที่ขึ้นขา 5นะครับขึ้นขา 5 เนี่ยก็ พอดูได้นะแต่ตอนนี้พอมาดูไส้ในเนี่ยมันสามารถ vs สอดคล้องได้ทั้งภาพใหญ่ได้2เคสเลยก็คือถ้าเป็นภาพของการลงของคลื่น B นะครับเดี๋ยวผมเขียนคลื่น 5 ถ้าเป็นคลื่น B ตรงนี้อาจจะเป็นอะไรครับคลื่น A rebound B แล้วลงขา C ซึ่งถ้าลงขา C มุมมองของ B เนี่ยก็จะมีน้ำหนักแต่ต้องเห็นแรงขายก่อนนะมุมมองนี้ถึงจะน่าสนใจผมให้เคสนี้ประมาณ70คะแนนถ้าเห็นแรงขายเข้ามาเมื่อไหร่ อาจจะปรับขึ้นมาเป็น80นะครับส่วนเคสของคลื่น5เนี่ยโอเคตอนนี้เห็นใน segment ที่3แล้วให้น้ำหนักนะครับก็คืออาจจะขึ้นมาเป็น1หรือ2หรือไปขึ้น3อันนี้ยังไม่ชัวร์นะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในคลื่น2ไปคลื่น3หรือเปล่า ให้น้ำหนักไปที่หรือ B อ่ะ2หรือ B แล้วก็3หรือ4ให้น้ำหนักไปที่ประมาณ80ถึง90น้ำคะแนนก็คือสูงกว่านิดหน่อย ทีนี้เรามาโฟกัสที่ท่อนชุดขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันก็คือตอนนี้ราคามันขึ้นมาเป็น1 segment 2 segment 3 segment นะครับเราไปดูว่า segment ที่3มันโครงสร้างด้านในมันทำตัวดีขนาดไหนที่จะส่งผลให้เกิด impulse ไหมหรือว่าเป็นแค่คลื่น B ซึ่งถ้าเราวัด target ตรงนี้ก่อน ถ้าตรงนี้เป็นแค่คลื่น B target ของเขาก็คือถึงแล้วนะเพราะนั้นทองคำเนี่ย ผมมองว่าน่า ส่วนตัวแอบมองว่าอาจจะยังไม่ all time high นะคิดว่าน่าจะขึ้นมาแบบใกล้ๆนะแล้วอาจจะมีการพักตัวอีกรอบหนึ่งก็คือ เต็มที่นะก็คือ33อ่ะ mark ไว้เลยได้33 3438 3491อันนี้ก็คือขอบเขตของคลื่น B นะ คลื่น B เนี่ยผมมองว่าไม่ควรเกินนี้แต่ถ้าทะลุ high ขึ้นไม่ได้เนี่ยน้ำหนักของการเป็นขา 5 ก็จะมีสูงเพราะว่าตรงนี้อาจจะเจอ impulse แทนก็คือเป็น wave 1 wave 2แล้วเจอ wave 3นะครับแต่ถ้าเป็นแค่คลื่น B เนี่ยผมมองว่าไม่ควรผ่านตรงนี้ก็คือตีง่ายก็คือ high เดิมนั่นแหละ ประมาณ2435ถึง2483โดยประมาณนะ ทีนี้โครงสร้างด้านในของตรงนี้ล่ะขานี้ล่ะจุดเริ่มต้นที่ประมาณ3245นะ ที่ตรงนี้เราไม่รู้ว่าขึ้นมาเป็นคลื่น2หรือ B ขออภัยครับคลื่น3หรือ C เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านในตรงนี้ก็คือดู time frame day พอดู time frame day โครงสร้างด้านในตรงนี้เราออก โครงสร้างด้านในของ time frame day จริงๆถ้าดูจาก week พักชุดนี้ มันวัดได้2แบบเพราะว่าถ้าดูจาก day เนี่ยมันเป็น poly ได้ ก็คือ A B C แบบนี้ มันก็จะอยู่ในโซนบนๆนะครับโซนบนๆก็คือเอาเป็นว่าตรงนี้จะเป็นแนวต้านนะตีซะ3,500 3,510เนี่ยถ้ายังไม่ผ่านก็ยังอยู่ในขอบเขตของ B ที่ยังลุ้นลงขา C ของ B ในเคสที่2ยังไม่จบได้ ส่วนถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นคลื่น5เนี่ยผมอยากให้เห็น ก็คือทะลุตรงนี้แล้วยืนเหนือให้ได้ 2,550 3,350 โดยประมาณ เพราะขอบเขตของคลื่น5เดี๋ยววัดนิดนึงคลื่น5ของชุดนี้อ่ะมาต่อช่อนนี้ ขอบเขตของเขาก็คืออยู่ประมาณนี้แหละ มันก็เป็นแนวต้านเดียวกันโอเคไม่เป็นไร มันก้ำกึ่งกันอยู่เพราะนั้น ส่วนตัวเดี๋ยวตามท่อนนี้ก่อนซึ่งถ้าดูท่อนนี้ก็คืออาจจะเป็น segment ที่1เป็น segment ที่2อยู่ใน segment ที่3เพราะนั้นยังมีโอกาสไปต่อในภาพระยะสั้นนะครับถ้าดูอย่างเงี้ย เราตีกรอบนี้เพิ่มอีกก็ได้ครับ เนี่ยจุดนี้ เพราะจุดเนี้ยก็คือท่อนเนี้ยของท่อนเนี้ยโดยเฉพาะแต่ท่อนเนี้ยเป็นโครงสร้างดีกรีที่ใหญ่กว่านะครับซึ่งถ้ามีแรงขายออกมามากๆเช่นเกิดขึ้นมาแล้ววันสองวันนี้มีแรงขายก็เป็นการ confirm นะว่าตรงเนี้ย อาจจะเป็นลุ้น segment ที่4เป็น segment ที่5หรือเข้าสู่การพักตัวในภาพระยะกลางอันนี้ต้องระมัดระวัง แต่ถ้าเกิดว่ามันพักตัวสั้นๆอย่างแค่มีแค่เนี้ย2แท่งแล้วไปต่อเลยอย่างเงี้ย แปลว่าตรงนี้เป็นแค่คลื่นย่อย ของตรงนี้เป็นคลื่นแม่นี่คือคลื่นลูกที่ลุ้นให้ segment ที่3ตรงนี้ไปต่อก็คือ3หรือ C ที่เราตามอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราตามเป็น1หรือ A 2หรือ B นะครับซึ่งยังไม่รู้ว่า2หรือ B เนี่ยจบตรงนี้หรือจบตรงนี้ครับไม่ได้ซีเรียสแต่ตรงนี้เราตาม3หรือ C อยู่ นะครับซึ่งจุดเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ3293ดับไปดู4ชั่วโมงครับ ก่อนดู4ชั่วโมงเห็นโครงสร้างด้านในมีการแบ่งท่อนตรงนี้เป็น1 segment 2 segment 3 segment อาจจะเจอ impulse ย่อยๆตรงนี้ ลองดู4ชั่วโมงเนี่ยครับ4ชั่วโมงโอเคเห็นราคามีการปรับตัวอาจจะเป็น running valuation หรือเปล่าหรือเป็น impulse เนี่ย1 segment นะครับ A B C D E 2 segment เป็น triangle หรือ running นะครับ1หรือ A 2หรือ B กำลังขึ้นขึ้น3กำลังขึ้นขึ้น3ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้ โอเคตอนนี้ถึง 2.8 แล้วอาจจะมีการพักตัวเป็นอะไรครับขึ้น4ย่อยๆขึ้น4ย่อยๆเพื่อลุ้นขึ้น5นะแปลว่าในภาพระยะสั้นผมมองว่าทองคำยังลุ้นไปต่อนะครับ upside อาจจะไม่เยอะถ้าไม่ผ่านตรงนี้ระวังการพักตัว ในภาพระยะสั้นนะของชุดนี้นะแต่อย่าลืมว่าตรงนี้มันมีการเก็บของนะมันสามารถไปได้ถึง168มากกว่านี้ก็ได้นะเพราะตรงนี้เป็น บริบทของการเก็บของ แต่เราดูแค่โฟกัสแค่เท่านี้ก่อนเท่านี้จะเป็น1 segment 2 segment เขียนสีให้ดูนี้ดีกว่า ดีกรีแม่คือตรงนี้1 segment 2 segment เนี่ยกำลังอยู่ใน segment ที่3แต่ดีกรีลูกเนี่ยมันอาจจะเป็น1 2 3 4 5หรือเปล่า แล้วค่อยจบ1ย่อยแล้วก็มา2ขึ้น3 4 5ไปตามดีกรีสีชมพูอีกทีหนึ่ง แบบนี้ก็ได้แต่ขาเนี้ยมีโอกาสใกล้จะจบแล้วถ้าจบก็จะมีการพักตัว สักระยะหนึ่งซึ่งต้องไปดูนะว่าพักตัวดีไม่ดีพักตัวแรงก็เข้าเงื่อนไขของคลื่น C ที่เราตามเป็นภาพของขาลงก็คือตรงนี้จะเป็น B แทนอันนี้คือหลักการสืบคลื่น นะครับพอตามทันอยู่นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราตามท่อนนี้ก่อนผมได้มองว่าอาจจะย่อไปคลื่น 4เพราะนั้นเราไปดูกรอบของ1ชั่วโมง กรอบของ1ชั่วโมงตอนนี้ ถ้าราคานะครับ ถ้าราคาของชุดนี้ ย่อลงมานะครับทิ้งของลงมาผมมองว่าแนวรับตรงนี้ น่าสนใจ นะครับแนวรับประมาณเท่าไหร่ครับ3402แล้วก็3387น่าสนใจ อาจจะเป็นแนวรับของขึ้น4แต่ถ้าลงมาถึง3367ถึง 36เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ใช่แล้วอาจจะมีโอกาสเข้าสู่คลื่น4มากขึ้นนะถ้ามาถึงตรงนี้นะอาจจะดูไม่ดี นะครับแต่ถ้าตรงนี้เป็นคลื่น4ที่รับได้อยู่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปโซนด้านบน ตรงนี้ไม่ผ่านผมมองอาจจะเป็นคลื่น4ย่อยๆได้แบบแนวต้านย่อยๆ ที่อาจจะย่อหรือพักตัวได้แต่ย้ำว่าส่วนเทรนระยะสั้นนะ3422 3437อาจจะมีย่อสั้นๆได้แต่ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวัง ทีนี้ถ้าขึ้นต่อได้เป้าหมายของการขึ้นสมมติ4จบตรงนี้เลยนะสมมติมันไม่ย่อมาตรงนี้เลยมันขึ้นไปเลยก็ได้เพราะนั้นต้องระมัดระวังขา sell หรือขา short ที่น่าสนใจจริงๆผมมองว่า3454ถึง3467น่าสนใจมากกว่าเพราะว่ามีโอกาสที่อาจจะจบขา5 1 2 3 4 5แบบนี้อาจจะมีการย่อได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามีแท่งกลับตัวผมมองว่าน่าสนใจคุ้มเสียมากกว่าตรงนี้มันอาจจะเป็น4ที่ขึ้นไปเลยก็ได้เราไม่รู้ว่า4มันจะแยกมาแบบนี้หรือเปล่าแต่อาจจะมีย่อสั้นๆอันนี้แล้วแต่ความเสี่ยงของแต่ละคนนะครับถ้าอยากไปเทรดสั้นๆก็ลองไปหาจังหวะดูอาจจะมีการย่อได้ส่วนถ้าเกิดว่าใจดีลงมาอีกรอบนึงตรงนี้ ผมมองว่าลุ้นขึ้นไปได้ นะครับหรือหน้างานตรงนี้ถ้าเกิดใครรับความเสี่ยงได้ก็เข้าเลยนะครับแต่คุณต้องรอดูว่า อาจจะลงมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับจะได้ไม่ต้องเสียใจ โอเคประมาณนี้แผนของทองคำ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ